คณิตคิดเร็ว การลบตัวเลขไม่เกิน 5 ชุดที่ 6 ข้อที่ 1 2 ลบ 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 2 ลบ 2 เท่ากับ 0 ข้อที่ 2 3 ลบ 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 3 ลบ 2 เท่ากับ 1 ข้อที่ 3 4 ลบ 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 ข้อที่ 4 5 ลบ 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 ข้อที่ 5 3 ลบ 3 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 3 ลบ 3 เท่ากับ 0 ข้อที่ 6 4 ลบ 3 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 3 เท่ากับ 1 ข้อที่ 7 5 ลบ 3 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 3 เท่ากับ 2 ข้อที่ 8 4 ลบ 4 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 4 เท่ากับ 0 ข้อที่ 9 5 ลบ 4 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 4 เท่ากับ 1 ข้อที่ 10 5 ลบ 5 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 5 เท่ากับ 0